พระเจ้าจะนำสู่การเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ที่พี่น้องจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะพี่น้องในช่วงต่อไปนะคะจะเป็นช่วงของการ แบ่งปันเฝ้าเดี่ยวซึ่งวันนี้เราจะขึ้นในกาลาเทียบทที่ห้านะคะข้อหนึ่งถึงสี่นะคะน้องอิทจะอ่านพระวจนะธรรมให้พี่น้องฟังหนึ่งรอบนะคะพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใด เราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ครั้นพระองค์ตรัสดังนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจออกเหนือเขา ตรัสกับเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าท่านจะยกความผิดบาปของผู้ใด ความผิดบาปนั้นก็จะถูกยกเสีย และถ้าท่านจะให้ความผิดบาปติดอยู่กับผู้ใดความผิดบาปก็จะติดอยู่กับผู้นั้นอาเมนขอบพระคุณพระเจ้านะคะพี่น้องถ้าเราพร้อมแล้วน้องอีทขอมอบช่วงเวลานี้ให้กับท่านอาจารย์ฉลองรัตน์เลยค่ะ
ขอบคุณน้องอีทนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบ ธันวาคมคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยว เป็นกาลาเทียครับ กาลาเทียบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสี่แต่ว่าใน สมุดเฝ้าเดี่ยวจะจะไม่ใช่นะครับกาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่หนึ่งถึงสี่ผม ขออนุญาตท่านยานสวัยครับที่จะอ่านเป็นฉบับ เอ็น ไอ วี ที่จะ เข้าใจมากกว่า ฉบับ เอ็น ไอ วี นี้จะเหมือนกับที่ ท่านอาจารย์นุพงศ์ได้ แชร์เฝ้าเดี่ยวนะครับท่านจะใช้จาก เอ็น ไอ วี นะครับ กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงสี่ได้กล่าวว่าพระคริสต์ทรงปลดปล่อยเราเป็นไทเพื่อเสรีภาพ ฉะนั้นจงยืนหยัดอย่ายอมตกอยู่ใต้แอกแห่งความเป็นทาสอีก จงจดจำคำพูดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเปาโลขอบอกท่านว่า หากท่านยอมตัว เข้าสุนัต พระคริสต์จะไร้ค่าสำหรับท่านอย่างสิ้นเชิง ข้าพเจ้าขอประกาศอีกครั้งแก่ทุกคนที่ยอมตัวเข้าสุนัตว่า เขาจำเป็นต้องทำตามบทบัญญัติทั้งหมด ท่านที่ขวนขวายจะให้พระเจ้าทรงนับว่าเป็น ผู้ชอบธรรมโดยบทบัญญัติ ก็ ขาดจากพระคริสต์ท่านได้หล่น พ้นจากพระคุณเสียแล้วครับเราอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าขอ พระองค์ นำขอพระองค์สอนข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านทางพระวจนะ ขอพระองค์เปิดเผยความล้ำลึกของพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเราทั้งหลาย เวลานี้ที่เราจะมีความเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้า และที่สำคัญเราจะนำมาใช้ประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเราและเกิดผลอย่างแท้จริงได้ เราย่องเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ เนื้อหาพระวจนะ ในพระธรรมกาลาเทีย บทที่ห้าจะต่อเนื่องจากบทที่สี่เมื่อวานนี้เลย ในบทที่สี่เมื่อวานนี้ ผมตั้งชื่อเรื่อง ว่า บุตรแห่งพระสัญญาหมายถึงว่า ผู้เชื่อทุกคนเป็นบุตรแห่งพระสัญญา ที่เกิดขึ้นโดย การอัศจรรย์ของพระเจ้าเหมือนกับอิสอัคเราไม่ใช่ เกิดขึ้นตามโลกิยวิสัย <coughs> ขออภัยนะครับเหมือนกับอิสมาเอล แต่ชีวิตของคริสเตียนเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าทุกคนเป็นบุตร แห่งพระสัญญา ที่ การเกิดในชีวิตของเราเกิดขึ้นโดยฤทธิเดชโดยการอัศจรรย์ของพระเจ้าเราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาของพระเจ้าวันนี้นะครับเมื่อเราทั้งหลายเป็นบุตรแห่งพระสัญญาของพระเจ้าแล้ววันนี้จะเป็นท่าที ท่าทีต่อเสรีภาพ <coughs> เมื่อเราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาแล้วเราจะ ควรที่จะมีท่าทียังไงวันนี้ ชื่อเรื่องผมตั้งชื่อเรื่องว่า ท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์เพราะเราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาแล้ว เราควรจะมีท่าทียังไงครับชื่อเรื่องวันนี้คือ ท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์มีทั้งหมดสามประการ ประการที่หนึ่งหรือว่าสามรอนะครับท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์รอที่หนึ่งก็คือระวังที่จะไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่ผิดสำคัญมาก เราจะ ระมัดระวังการดำเนินชีวิตนะครับที่จะไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่ผิดในวันนี้ ประการที่สอง ท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์รักษาชีวิต ที่จะไม่ยอมตัวทำบาปเราจะไม่ยอมตัว ทำบาป ไม่ว่าในเรื่องใดเราจะรักษาชีวิตอย่างที่สุดในวันนี้ ประการที่สามนะครับท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์ คือ ระลึกว่า อาจ ทำให้เราหล่นจากพระคุณได้เราต้องระมัดระวังว่า บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่เราทำเนี่ย อาจทำให้เราหล่นออกจากพระคุณของพระเจ้านี่คือ เนื้อหา ทั้งสามประการที่ อาจารย์เปาโลเขียน เพื่อที่หนุนใจคริสตจักรใน แคว้นกาลาเทียนะครับที่เวลานั้น มีพวก ลัทธินิยมยิวที่มาจากเยรูซาเล็ม เขาเข้ามาแทรกซึมในคริสตจักรแล้วก็ได้สอนคำสอนอีกอย่างหนึ่งโดยบอกว่าการเชื่อพระเยซูนั้นดีแล้วแต่การจะได้รับความรอด จะต้องเข้าสุนัตด้วย แล้วก็ต้องยึดถือธรรมบัญญัติทั้งหกร้อยสิบสามข้อด้วยรักษาธรรมบัญญัติด้วยนะครับ อาจารย์เปาโลจึงเขียนไปถึงคริสตจักรในแคว้นกาลาเทียเพื่อที่จะอธิบายให้เขาได้ทราบถึงพระวจนะถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าถึงความถูกต้องของ พระวจนะคำของพระเจ้านะครับ วันนี้ประการที่หนึ่งคือระวังที่จะไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่ผิดในข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งจากฉบับ เอ็น ไอ วี ครับบอกว่า พระคริสต์ทรงปลดปล่อยเราเป็นไทเพื่อเสรีภาพพี่น้อง พระเยซูคริสต์ ที่ไม้กางเขนนั้นพงถูกตรึงตาย แล้วเพื่อที่ปลดปล่อยเราเราเป็นไทแล้วนะครับเราได้รับเสรีภาพแล้วเพราะฉะนั้นนี่เป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่ไม้กางเขนนี้ที่พระองค์ทรงปลดปล่อยเรา ให้เราเป็นไท เรามีเสรีภาพเราไม่ได้เป็นทาสธรรมบัญญัติ เราไม่ใช่ มี ธรรมชาติการเกิดที่เหมือนกับ อิสมาเอลนะครับแต่เราเป็นลูกแห่งพระสัญญาเหมือนกับ อิสอัคเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะกระทำก็คือตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า ด้วยการอะไรครับด้วยการฉะนั้นจงยืนหยัด อย่ายอมตกอยู่ใต้แอกของความเป็นทาสหมายถึงว่า เราจะต้องระมัดระวัง ที่จะไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่ผิดหมายถึง เราต้องระมัดระวัง อย่าไปเชื่อคำสอนที่ผิดเวลานั้นเขาเข้ามาสอนบอกว่าต้องเข้าสุนัตด้วย ต้องประพฤติปฏิบัติ ตามธรรมบัญญัติหกร้อยสิบสามข้อแต่เราจะไม่ตกเป็นทาสสิ่งเหล่านั้นเพราะเวลานี้เราเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อนะครับพระเยซูคริสต์ ให้เราทั้งหลายเป็นไทแล้วเราเป็นไทจริงๆพระองค์ปลดปล่อยเราแล้ว พระโลหิตของเราของพระเยซูคริสต์ชำระล้างความผิดบาปของเราแล้ว เรามีเสรีภาพแล้วท่าทีของเราคือตอบสนองพระคุณของพระเจ้า ด้วยการระวังนะครับระวังชีวิตของเราที่เราจะไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ถูกความผิดความบาปทั้งหลายเราจะรักษาระวังชีวิตของเราที่อยู่ในทางที่ถูกต้องตรงตามพระวจนะคำของพระเจ้าหรือในหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่าอย่าเข้าเทียมแอก อย่าไปยุ่งอย่าไปเกือกกลัวกับความผิดความบาปอีก เลยโดยการที่เราระวัง รักษาชีวิตของเรา ตั้งมั่นอยู่ในพระคุณของพระเจ้านะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์รักษาชีวิตที่จะไม่ยอมตัวทำบาปอยู่ในข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สาม ข้อที่สองและข้อที่สามบอกว่า จงจดจำคำพูดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเปาโลขอบอกท่านว่า หากท่านยอมตัวเข้าสุนัต พระคริสต์ก็ไร้ค่าสำหรับท่านอย่าง สิ้นเชิง นะครับหมายถึงว่า ถ้าหากว่าพี่น้องในเมือง กาลาเทียในแคว้นกาลาเทียยอมตัวที่ไปเข้าสุนัตอีกครั้งหมายถึง เขาจะเข้าสุนัตเพื่อ ที่การเข้าสุนัตเนี่ย เป็นเหมือนกับการที่เขากระทำความดีเพื่อที่จะให้พระเจ้าพอพระทัย ถ้าเขามีความคิดอย่างนี้ถ้าเขาต้องพึ่ง ธรรมบัญญัติและต้องเข้าสุนัต พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า พระคริสต์ จะไร้ค่าสำหรับท่านอย่างสิ้นเชิงหมายถึงถ้างั้นการที่พระคริสต์ต้องถูกตรึง ที่ไม้กางเขนน่ะเสร็จแล้วเรายังต้องไปยึดถือการทำดีได้ดีเราต้องทำดีด้วยตัวของเราเพื่อที่เราจะไปสวรรค์ แบบนั้นนะครับมันไม่ใช่แต่ว่าที่เราทำดีเนี่ยไม่ใช่ทำดีได้ดีทำดีเพื่อที่เราจะไปสวรรค์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราได้รับแล้วโดยพระคุณของพระเจ้าเราจึงทำดีเราจึงรับใช้พระเจ้าเราจึงอดทนทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบสนองพระคุณของพระเจ้าแต่ไม่ใช่เราเพียรพยายามเราปฏิบัติเราเข้าสุนัตเพื่อที่จะได้ไปสวรรค์เรารักษาบัญญัติทั้งหกร้อยสิบสามข้อ เพื่อที่จะเป็นคนดีและไปสวรรค์ไม่ใช่นะครับ แต่เราได้รับแล้วเราจึงตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าและเราตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าด้วยการทำอะไร รักษาชีวิตที่จะไม่ยอมตัว ทำบาปไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ นะครับมีเสรีภาพ แต่ในขณะเดียวกันไม่ยอมตัวทำบาปไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามโดยการที่เราติดสนิทกับพระเจ้าโดยการที่เราพึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนเราครับเวลาที่เราจะทำผิดเราจะทำบาปเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนแล้วก็จะสอนเราทั้งหลายเสมอว่าเราควรจะดำเนินชีวิต แล้วก็ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ยังไงนี่คือประการที่สอง ประการที่สามครับท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์ประการที่สามคือ ระลึกว่า อาจทำให้เราหล่นจากพระคุณได้ อยู่ใน ข้อที่สี่ข้อที่สี่บอกว่า ท่านที่ขวนขวายจะให้พระเจ้าทรงนับว่าท่านเป็นผู้ชอบธรรม โดยบทบัญญัติ ก็ขาด จากพระคริสต์ ท่านได้หล่นพ้นจากพระคุณไปเสียแล้วน่ากลัวมากครับในข้อนี้บอกว่า ทำให้ ขาดจากพระคริสต์ทำไมมันไม่ดีเหรอการที่ จะให้พระเจ้านับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติโดยการเข้าสุนัต โดยการ รักษาบัญญัติทั้งหกร้อยสิบสามข้อแต่ ในที่นี้บอกว่า ก็ขาด จากพระคริสต์หมายถึงว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วนะครับ เรา เชื่อในพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระล้างเราเราได้รับการชำระแล้วเราเป็นคนชอบธรรมแล้ว เราไม่ต้องพึ่งพา ธรรมบัญญัติในการที่จะเป็นผู้ชอบธรรมแต่ถ้าเราขวน ขวนขวายนะครับเหมือนกับเพียรพยายามตามหลักการของศาสนาตามบัญญัติเพื่อจะเป็นผู้ชอบธรรมเพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าก็บอกว่า เราหล่นพ้นจากพระคุณไปเสียแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ให้เราเรียกว่าอาจทำให้เราหล่นจาก พระคุณของพระเจ้าถ้าเรามีท่าทีที่ไม่ถูกต้องท่าทีที่ เราไปพึ่งพาใน ในพระบัญญัติอีกครั้งหนึ่งนะครับพระบัญญัติเป็นสิ่งที่ดีพระบัญญัติเป็นสิ่งที่ ชี้ให้ เราทราบว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด แต่ฤทธิเดชของพระเจ้าโดยการที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ จะสามารถช่วยให้เราสามารถกระทำได้เป็นคนดีได้โดยการที่ฤทธิเดชของพระเจ้าช่วยเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าช่วยเรา แต่มันจะไม่ใช่การเพียรพยายามทำโดยกำลังของเราเองเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปใน พระคัมภีร์ในสมัยอพยพ ในยุคของโมเสสก็ไม่มีผู้ใดที่สามารถทำได้นะครับ ขนาดว่าพระเจ้ามาปรากฏกับโมเสส ที่ภูเขาซีนาย คนอิสราเอลเกรงกลัวมากเกรงกลัว พระเจ้าเมื่อได้เห็นถึงพระสิริ ของพระเจ้าเมื่อพระเจ้ามาปรากฏแต่หลังจากนั้น ประมาณสี่สิบวัน เขากลับไปไหว้รูปเคารพปั้นวัวทองคำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือการพึ่งพาในธรรมบัญญัติขนาดว่าพระเจ้ามาปรากฏมาให้เห็นนะครับ กับตาของเขาและเขามีความเกรงกลัวแต่หลังจากนั้นสี่สิบวันเขาทำบาปเลยพี่น้องนี่คือมนุษย์แล้ว มันไม่สามารถที่จะเป็นคนชอบธรรมเป็นคนดีได้โดยการประพฤติปฏิบัติตามธรรมบัญญัติได้เลยพระเยซูคริสต์จึงได้เสด็จลงมานะครับในวันคริสต์มาส มาประสูติ ในหลังหญ้าคอกสัตว์เพื่อที่ในที่สุดพระองค์จะช่วยมวลมนุษยชาติทุกคนโดยการที่พระองค์ถูกตรึงตายที่ไม้กางเขนเพื่อช่วยเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้รับการช่วยเหลือนี้แล้วเราได้รับการปลดปล่อยแล้วชีวิตของเรามีเสรีภาพในพระคริสต์แล้วท่าทีของเราก็ควรจะเป็นแบบนี้ให้ถูกต้องตรงตามพระวจนะคำของพระเจ้ามีจุดยืนที่ตรงและถูกต้องตามพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องก็คือท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง รัฐและพี่น้อง จะระวังที่ไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่ผิด แอล หนึ่ง ข้อสอง รัฐและพี่น้องจะรักษาชีวิตที่จะไม่ยอมตัว ทำบาป ครับ แอล หนึ่ง ข้อสาม รัฐและพี่น้องจะระลึกว่า อาจทำให้เราหล่นจากพระคุณได้น่ากลัวมากนะครับ หล่นจากพระคุณของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราต้องรักษาชีวิตของเราภายใต้พระคุณของพระเจ้าภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยเราทุกวันที่เราจะไม่ยอมตัว ของเราไปทำบาปโดยเด็ดขาดโดยการพึ่งพาฤทธิเดชและการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเต็มล้นในพระวิญญาณอย่างสม่ำเสมอครับแล้วก็เราจะต้องมีชีวิตที่ระวังที่จะไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่ผิดเหมือนกับคนอิสราเอลเนี่ย เขาตกเป็นทาสสิ่งที่ผิดในที่สุดเนี่ยเขาทำ ลูกวัวทองคำแล้วก็เป็นที่ไม่พอพระทัยกับพระเจ้านะครับเราจะไม่เป็นแบบนั้นโดยเด็ดขาดเพราะเรามีเสรีภาพในพระคริสต์แล้วขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วก็ขอมอบเวลาเลยนะครับพระเจ้าอวยพรครับผม
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือให้กับพระวจนะคำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสี่และขอบคุณท่านอาจารย์สรองรัตน์นะคะ ที่แบ่งปันให้กับเราในเช้าวันนี้นะคะ พี่น้องเราเชื่อว่าวันนี้ท่าทีต่อเสรีภาพในพระคริสต์ที่อาจารย์ได้แบ่งปันแบบสั้นๆแต่ได้ใจความมากๆก็คือสามรอใช่ไหมคะพี่น้องสามรอมีอะไรบ้างก็คือระวังนะคะพี่น้องที่จะไม่ตกเป็นทาสในสิ่งที่ผิด วันนี้เราทุกๆคนจะเดินในทางของพระเจ้าเชื่อและทำตามอย่างสม่ำเสมอรับรองเราจะไม่หลงไปทำผิดอย่างแน่นอนนะคะและเราจะรักษาชีวิตที่จะไม่ยอมทำบาปโดยเด็ดขาด เราได้รับแล้วโดยพระคุณของพระเจ้าพี่น้องคะเราจงตอบสนองพระคุณของพระเจ้าด้วยการติดสนิทอยู่กับพระวจนะคำของพระเจ้าติดสนิทอยู่กับพระองค์พึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยกัน นะคะและที่สำคัญคือให้เราระลึกนะคะเราจะไม่หล่นหรือหลุดออกจากพระคุณของพระเจ้าโดยเด็ดขาดนะคะพี่น้องถ้าเราปฏิบัติตามสามรอนี้ชีวิตเราก็จะ ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าชีวิตเราก็จะ ดำรงอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างมีสันติสุข อย่างแน่นอนขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง และช่วงสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จุ๊บนะคะที่จะอธิษฐานอวยพรสำหรับพี่น้องในเช้าวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับนี่คือสิ่งที่ เราทั้งหลาย ต้อง เข้มงวด ผมขอใช้คำนี้ว่าเข้มงวด และระมัดระวังในการดำเนินดำเนินชีวิตไม่ใช่ปล่อยตัว นะครับก็คือ ตั้งมั่น ในเสรีภาพของพระเยซู จะไม่หล่น พ้นพระคุณของพระเจ้า เสรีภาพของชีวิตคริสเตียนไม่ใช่เสรีภาพที่ตอบสนอง ความพอใจในฝ่ายเนื้อหนัง นะครับอันตรายต่อชีวิตของคริสเตียนก็คือมีเสรีภาพ ถ้า ถูกพัฒนาการด้วยธรรมบัญญัตินี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชาวกาลาเทีย สามประการที่ชาวกาลาเทีย ประสบและคริสเตียนอาจประสบก็คือ จะหลุดจากชีวิตฝ่ายวิญญาณ ประการที่สองก็คือพระเยซูควบคุมไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าจะทำทุกอย่าง มันอยู่ที่เราด้วย ประการที่สามก็คือจะหยุดการเติบโตอาเมนไหม สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าที่พระคำของพระองค์นั้นประทานรายละเอียดปลีกย่อยให้แก่เรา และขอบคุณพระนามของพระองค์ที่เราจะมีชีวิตที่เข้มงวดและระมัดระวังในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะชีวิตประจำวันในสังคมโซเชียลต่างๆที่เราต้องระวังตัว ขอบคุณพระบิดาเจ้าอวยพรแก่ที่ชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพ รับการอวยพรอย่างทวีคูณตลอดปีสองสี่นี้ และจบลงที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาท่าน เท้าท่านจะไม่พลาด เพราะพระเจ้าเป็นที่กำบังข้างขวามือของท่าน ให้พ้นจากภยันตรายทั้งสิ้น ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ
อาเมน